โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ HotzaGameR นะครับเดี๋ยววันนี้ครับผมจะมารีวิวนะครับไอจี้ดาร์กที่เพิ่งเข้ามาใหม่กันนะครับก็คือจี้อันนี้นะครับก็คือนี่ นะครับโดนนะครับกักขังดีเจนั่นเองนะครับก็ดูตั้งนานว่าจะไปเล่นกับตัวไหนสุดท้ายก็ต้องเอามาเล่นกับพี่เดสสุดโหดนี่แหละจริงๆก็มองว่าหรือว่าจะไปเล่นกับไอ้นี่วะกำลังคิดอยู่ไง นะครับว่าจะไปเล่นกับไม่เดสก็ ไอเอลลินสองตัว <laughs> ไม่เดทก็เอลลิน <laughs> สองตัวนี้ก็คิดอยู่ว่า แต่ก็เอามาเล่นกับเดทนี่แหละนะครับผม นะครับความสามารถของจี้นี้นะครับจะเป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คมีโอกาส 55% นะครับสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะครับผมเมื่อไม่แสดงผลจะเติบโตทีละ 10% นะครับแล้วก็มีเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับเพิ่มค่าผ่านทาง2เท่าแล้วโอกาส 60% นะครับ ย้ายทันทีไปยังพื้นที่ภายในแถวนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับใน turn ของตัวเองนะครับจะมีโอกาส 45% ขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะขังดีหรือเปล่านะครับเพิ่มขึ้นมาตั้ง 3% นะครับ <laughs> อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมเพชรเหลือน้อยจังนะอยู่คนละระบบ <laughs> อันนี้ ID ของเขาเลยของกายมันเป็นระบบไอ้นี่ iOS นะครับวันนี้ผมเล่นในระบบ Android นะครับเนี่ยบางคนชอบบางคนก็อาจจะเอ้ยเพชรผมหายไปไหนพี่นะครับเนี่ยมันอยู่คนละระบบกันนะครับสมมติถ้าเราเล่น iOS นะครับอย่างเช่นพวก iPhone นั่นแหละนะครับ มันก็จะอยู่คนละระบบกับ Android นะครับเพชรมันจะแยกกันอยู่นะครับบางคนอาจจะไปเอ้ยไปเข้าเล่น Android ทำไมเพชรผมหายพี่อะไรอย่างเงี้ย นะมันอยู่คนละระบบกันเราต้องเข้าเล่นไปในสมมุติเราเก็บเพชรมาจาก iOS เราก็ต้องเข้าเล่น iOS อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเราย้ายเป็น Android เพชรก็จะหายแต่ว่าเพชรใน iOS ยังอยู่นะ สำหรับคนที่ไม่รู้แล้วกันนะครับอันนี้บอกไว้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยกันเลยดีกว่านะครับไม่รู้จะ ไหวหรือเปล่านะครับจริงๆเพราะว่าวันนี้มันเป็นแผนที่นี้ด้วยนะครับเมิร์ดแลนด์นะครับ เมิร์ดแลนด์เนี่ยใส่เล่นกับอันนี้น่าจะว้าวอีจี้แมวเหมียวอ่ะอีจี้ที่มันวางกับดักได้อะนะครับ เพราะว่ามันเกาะล้างมันไอ้นี่ได้ไงนะครับจะย้ายได้สบายไงแต่ไม่เป็นไรเรามารีวิวจี้ใหม่ไงนะครับ ใส่หนักใส่เต็มนะครับผมบอกเลย แบบไม่มีการวิกด้วยนะถ้าเจอสายวิกนี่ก็ กระเอือมกระเอือมอยู่นะเจอสายวิกนี่โดนวิกสบายเลยนะ ไอ้เอาออกมันก็ใจนี่ถ้าเล่นกันวิกมาใช่ปะ เล่นเป็นบัตรเชิญเหรอ เล่นบัตรเพชรมันก็ไอ้นี่อยู่นะ บัตรเชิญเหรอวะแต่อันนี้มันมีออฟดูดด้วยเว้ย ไอ้บัตรเชิญอาจจะว้าวก็ได้นะไม่ได้บัตรเชิญด้วย ลองเอาบัตรเชิญก็ได้ปะมันมีออฟดูด3ช่องมันด้วยไงออฟให้ 50% นะครับ เอาก็ได้วะลองดูเสกไม่เอาแล้วกันเอาเป็นบัตรเชิญที่มีกันวิกเนาะ อยู่บัตรเชิญที่เป็นเสกก็ได้บ้างแล้วแต่เราอะ เอาเป็นกันวิกหรืออะไรวะ เอาเป็นกันวิกหรือเสกดีวะ เอากันวิกดีกว่าไหมสิ่ง กันไว้หน่อย เนาะมีเปล่าวะ <laughs> กายได้หาไว้ไหมฮะกาย เองได้หาไว้ไหม เดี๋ยวไล่ดูก่อนนะไม่มองไม่เห็นว่ะอย่าบอกนะบอได้หา อย่าบอกเด้ว่าบอได้ทำไว้โอ้โหมันเป็นจริงๆครับมันบอได้ทำไว้ <laughs> โอ้ยแล้วทำไมไม่ทำอีเวนต์นี้ไปด้วยอะ ไม่ได้ทำไว้เว้ยมีแต่หุ่นไลกามันทำแต่หุ่นไลกาทั้งนั้นเลย อันนี้ไม่ใช่การวิกดิอันนี้มันเป็นมีการวิกเปล่าวะ ไอ้รอบนี้มีการวิกปะน่าจะมีนะ ใช่ปะ ใช่ไหม เออมีกันวิกใช่มันไม่ได้ทำตัวกันวิกไว้นี่หว่า สรุปจบเลย สรุปคืออ้ายเดี๋ยวผมดูก่อนนะหรือผมดูไม่ดีวะแต่ไม่มีนะใช่ปะ ไม่มี ไม่ได้ทำไว้ เออ ไม่ได้ทำไว้จริงด้วย โอ้โหทำไว้นี่รีวิว 2G ไปเลยเนี่ยสรุปไม่มีก็ใช้บัตรเชิญอันนี้แล้วกันเนาะ เออไม่มีจริงเออไม่มีก็ไม่เอา ไปหรือว่าผมมองไม่เห็นวะ มันไม่มีแหละ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเดี๋ยวหาดูอีกทีดิ อ่ะสรุปไม่มีใช้บัตรเชิญอันนี้แหละมากันวิกไม่ต้อง <laughs> ช่างหัวมัน ไป นะครับครบเนาะเซตเดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่ง ปั๊บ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  อ่ะโอเค ประมาณนี้แหละบายลุยเลยแชมเปี้ยนลีกไปเลยนะครับยังไม่เล่นใช่ป่ะเดี๋ยวผมจัดให้ <laughs> เดี๋ยวจัดให้แบบแพ้รัวๆอะไรแบบนี้โอ้ยไม่ใช่ชนะรัวๆหรือเปล่า ขี้โม้อีกแยะ หาสัก2เกมก็พอเนาะ เอาไปทำบัตรเชิญไปด้วยก็ได้นะเนี่ยไอตัวมาใหม่เนี่ยนะครับผมว่า โอ้โหเจอกับพี่โคเฮียทีเดียวแตกแน่เลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับสู่เมอร์ชแลนด์สร้างเมืองใหญ่
ไอ้เฮียสร้างแลนด์ไม่ได้เลย มีหมวกไอ้ไทเทเนียมแล้วก็ สร้างได้แลนด์เดียว เออสร้างได้แลนด์เดียว เชียเปิดก่อนด้วยนะโดนทีแตกเลยเนี่ย โดนทีเดียวตายได้เลยเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวลองมาดูนะว่าอีจี้เรามันจะขังดีแต่มันอุ้ยแต่มันย้ายในแถวดีนะมาทีแรกย้ายออกเลย
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
นี่มีดู3ช่องด้วยเป็นไงล่ะ บัตรเชิญไม่ออกนะ
ตาฉันแล้ว
แต่ว่า ขอทอยสร้างโล่ก่อนก็ได้ไหม
2
เออเดี๋ยวมาลองดูว่า
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
มันจะติดดีป่ะย้ายในแถว 60% อ่ะ
ตาฉันแล้ว
ก็ได้เยอะมั้ง ก็ได้เยอะมั้งแต่ว่าไม่สร้างแลนด์นะเดี๋ยวเขาจะได้แลนด์มาร์กนะครับผมจะไม่สร้างผมสร้างแค่เดียวนะครับเดี๋ยวเขาจะได้แลนด์มาร์กนะครับผมเพราะเขาได้แลนด์มาร์กผมเสร็จแน่ๆเลยนะครับ
2
นี่มีบัตรเชิญ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าวไม่เรียกผมเฉยเลย อะไรของเขาวะ
12
อ่อยเหยื่อผมปะเนี่ย แม่งอ่อยเหยื่อให้ผมปะ ไอ้นายอย่าทำแบบนี้เดี๋ยวเราชนะนายนะเราไม่เคยอ่อยเหยื่อนะเราฆ่านายจริงๆเลยนะเพื่อน เขาเราฆ่านายนะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
นายทำไมไม่ฆ่าเราเหรอ เขาฆ่าผมผมอาจจะตายก็ได้นะ
ตาฉันแล้ว
เอาไม่ฆ่าผมก็ช่างหัวมึงแล้ว กูจะฆ่ามึงอะทำไม
Double 10ตาฉันแล้ว
โอ้โห10กับหลังได้ป่ะเบิ้ลให้หน่อย
11
ไอ้เชี่ยกูทอย9ด้วยซ้ำ <laughs> โอ้ยคุณพี่ ผมว่าผมทอยออก9 ด้วยซ้ำนะเมื่อกี้
3 ตาฉันแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเว้ย เอาบะล่ะเอาบะล่ะเอาบะล่ะเมิร์กไปเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
อุ้ยย้ายออกดีอยู่นะ
ขยาย 2ขั้นสำเร็จ
เบิ้ลสองไปก่อนแล้วกันเนาะ
Double 2
อี เสกไป ว่าจะลองดู skill ขังกงซะหน่อยเนาะ
ตาฉันแล้ว
อย่าเพิ่งตายนะพี่ เบิ้ลสองไป โอ้โห คุณพระ คุณพระเจ้า
ใช้การ์ดป้องกันนะ
คุณพี่คุณพี่ไม่โอ้โหแบบนี้ไม่ว้าวเลยผมจะดู skill ขังกงอ่ะคุณพี่
ไม่นะ เมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ไอ้เหี้ยเฮ้ยบ่ได้ดูเลย
Double 12
แต่จริงก็มีเซตอื่นที่เล่นแผนที่นี้ดีกว่าเซตนี้นะอันนี้คือเอามารีวิวจี้เฉยๆ
9
นะครับ เล่นแผนที่อื่นผมว่าเล่นอีเมลเหมียวกับเซตอื่น
ตาฉันแล้ว
จะว้าวกว่า นะครับ ขอไป12กับหลังไป นะครับนี่ถ้าเขาเชิญผมทีแรกนะผมอาจจะตายไปเลย
12 ยอด
เรียบร้อย สรุปไม่ได้ดูจี้อะไรเลย
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
<laughs> ได้ดูแต่ skill ย้าย นะครับ แต่จริงๆถ้าเล่นเดทนะแนะนำว่าผมว่าเล่นกับรองเท้าอีโคมันจะดีกว่าเพราะว่าเดทอะแลนผุดไม่ค่อยได้ช่วยอะไรหรอก รองเท้าโล่รองเท้าไอ้โล่โครองเท้าไม่โล่โคไม่ใช่รองเท้าปีกเนี่ยรองเท้าติดปีกโคอ่ะ มันค่อนข้างที่จะเล่นกับเดทน่าจะเข้ากว่าเพราะว่ามัน มีขังคุก
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มีกันวิก มีอะไรอีกวะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ลืมแล้วอ่ะไม่รู้แต่มันเหมาะกว่า เนาะเพราะว่าช่วงเนี้ย
สร้างเมืองใหญ่
พูดถึงว่าช่วงเนี้ยผมว่าแลนผุดอ่ะมันไม่ค่อยจำเป็นเว้ย นะครับอีแลนผุดอ่ะผมว่าช่วงนี้ไม่ค่อยจำเป็นถ้าจำเป็นอาจจะเป็นเล่นกับโคอาจจะจำเป็นอยู่โค นะครับแลนผุดอะไรอย่างเงี้ยจำเป็นอยู่
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
ถ้าไปเล่นนะ มีขังคุกมีย้าย
สร้างแลนด์มาร์ค
เล่นกับโคก็น่าจะได้อยู่นะจี้นี้เนาะก็ลองปรับเซตดูเอาไปแทนรองเท้ามันก็ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาไปลองแทนรองเท้าติดปีกมันก็ได้
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
นะครับ รองเท้าติดปีกมันอะไรวะคัมวิกแล้วก็ ตกแลนด์มาร์กโอกาส50ย้ายแล้วก็มีอะไรอีกอะเซอร์คังคุก
3
โอ้เอาไปเล่นกับโคได้อยู่นะ จริงเราเอาไปเล่นกับโคก็ได้นะเนี่ย พี่โคผมย้ายรัวๆเลยเว้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ว่าแค่ไม่มีกันวิกอะ ไม่เป็นไรแต่ว่าเล่นกับโคเข้าอยู่มีแลนผุดมีอะไร เอาไว้เล่นกับโคเหมาะอยู่เหมาะอยู่ว้าวว้าวอยู่ว้าวอยู่ หรือเกมหน้าเอาไปเล่นกับโคดูวะ เราจะตรงไหนเอาตรงนี้ปะ เอาตรงนี้ก็ได้ปะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ขังเฮ้ย ทีเดียวขังเลยว่ะ อ้าวเรื่อง ของจริง <laughs> แล้วโอ้กูทอยซีบักสัตว์
2
<laughs> บักคานี่
ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน
กังไล่นี่มึง
ไม่นะแล้ว
โอ้ มันสองกำลังด้วย นี่ไงเหี้ยเกมมึงควรส้นตีนผมปะเนี่ย
4 สุดยอด
เอาตายเฮ้ยเหี้ย เอ้ยทีเดียวขังอะเรื่องอย่างนั้นไปเล่นกับโคก็ได้เนอะขี้เกียจจัดเซตว่า ไปเล่นกับโค เราเอารองเท้าออกแม่งจบเลยไป ใช่เนอะรองเท้าออกจบเลยไม่ต้องอะไรมากไหนวะ กายรัชนนท์ไหนนี่ ไอ้กายรัชนนท์นี่ไงมันเล่นเซตอะไรของมันวะ ไพ่ซูเปอร์ไดเมนชั่น อันนี้อะไรวะ โอกาส40ป้องกันการขโมยมาร์เบิลเหรอ ไอ้เหี้ยผมก็ไม่ได้เล่นโคนานแล้วแม่งเล่นเซตไหนดีวะอันนี้เอาอันนี้ออกใช่ปะ ปึ๊บ นี่ ใช่ไหม แล้วก็ มันต้องมีแบบว่า อะไรวะ พวกแบบ ขังฟองดิใช่ปะ ขังฟอง ขังฟองเอาที่ไหนดีวะ หลุมดำ ใช่ไหม เดี๋ยวดู skill มันแป๊บมันมีสร้างสามหลังอยู่ เอาเป็น ไอ้นี่ด้วย อย่าบอกนะว่า ไอ้นั่นก็ไม่มีอีกอีที่ขังฟองมันต้องแบบทีเดียวตายอะไรประมาณนี้ไง โอ้จบแล้ว จบแล้ว จบแล้ว มัน <laughs> โอ้ยฝังฟองบ่มี ขังฟองไอ้หลุมดำตัวนั้นน่ะเอาตัวไหนแทนดีวะ เชื่อแล้วผมก็ไม่ค่อยได้แบบว่า ไอ้นี้ด้วย แล้วเอาไหนดีวะคือมีขังฟองวะ ต้องไปจี้เก่าๆเลยนะเนี่ยทีเนี้ย พวกนี้มันไม่มีขังฟองแล้วแหละ เพราะเราลืมไปแล้วด้วยนะว่ามีจี้ไหนที่มันมีขังฟองด้วยอะ ต้องกลับไปใช้ อันนี้อันเก่าปะเนี่ยอันนี้ อันนี้มีขังฟองอยู่ เมื่อตกบนที่หลุมดำ ใช่ปะ ติดตั้งหลุมดำ อ่ะใช้อันนี้ก็ได้วะ ได้อยู่มั้ง ได้อยู่แหละ ไม่รู้วะเซตไม่รู้ว่านะนี่เอาแบบ เร็วๆเลย ใช่ปะ ติดตั้งหลุมดำนะครับเมื่อตกหลุมดำโอกาสย้ายโอเคตอนนี้แหละปะ เฮ้ยแต่ว่ามันจะ แต่ว่าหลุมดำไหมเนี่ยถ้าย้ายออกมาแม่งเราจะโดนเด้งอะดิถ้าเขามีไอ้นี่นะ ถ้าเขา ไม่ถ้า ไอ้ที่แรกเด้งไปไม่เป็นไรดอกโดนเนรเทศอะไอ้จี้เนี่ย หรือแม่งต้องใช้ไอ้นี่วะ ใช้จี้เก่ากึกเลยนี่ <laughs> ที่ใช้จี้เก่ากึกเลยถุงมือไททัน เอาวะ หรือต้องใช้ถุงมือไททันวะไอ้ตัวนั้นที่ป้องกันเอฟเฟกต์มันแค่คล้ายๆกันแหละตัวนั้นมันมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายด้วยเนาะ เอาตัวนี้ก็ได้ไป เพราะว่าถ้าใช้ตัวนั้นมัน ถ้าตอนย้ายกลับมามันจะโดนดิกดย้ายกลับอะ เพราะว่าตอนกดมุดอะมันจะย้ายกลับมันจะโดนดิใช่ป่ะไม่มีแล้วไอ้ขังฟองเนาะ มีแล้วจีนี่ก็ได้วะ แม่งเอาตัวนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับจัดไปเลยจี้เก่าๆหน่อยไม่เป็นไรหรอกไปอีกเกมหนึ่งดิ มานะครับขอทอยเป็นคนที่สองก็ได้มั้ง จริงๆจะมีจี้นั้นอาจจะเปลี่ยนเล่นหมวกก็ได้เล่นอาจจะเล่นเป็นหมวกโยนป้ายสีอ่ะ นี่เจอกับพี่เอลลิน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
นะครับ เอ้ยเอาเรื่องอยู่นะ พี่เอลลินมีไอ้นี่ด้วย พี่เอลลินมีป้ายสีด้วย
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับสู่เมอร์ชแลนด์
นี่ได้เล่นเป็นคนแรกด้วย ยังไงเรา เอาเรื่อง
สร้างเมืองใหม่
เอาเรื่องนี่ครับ เด้อไปก่อนไปก่อนไปก่อน จะตายเลยปะเนี่ยเราอะฮะเราจะ
ตาฉันแล้ว
โอ้โล่ไม่ติด หรือว่าตัวไอ้เหี้ยมันไม่มีโล่ด้วยนี่หว่า ใช่ปะ ไอ้เหี้ยเอาแล้ว ใช่ปะมันไม่มีโล่ด้วยตัวเนี้ย เชี่ยแล้วกู <laughs> ลืมจี้โล่ไปเลย
12
ไอเวน โอ้กูตายกูตายกูตาย โอ้ลืมจี้โล่ไปเลย คุณพี่
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ชิบหายแล้ว
ตาฉันแล้ว
ชิบหายแล้ว ชิบหายลืมจีโร่เลยโอ้ยคุณพระเดี๋ยวขอดูจี้เขาใหม่ก่อนนะ
2
เขากลับหลังมาได้ปะกลับมาไม่ได้เนาะ เขาก็ต้องทอยวิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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  ตำรวจมาผมวิ่งอุ้ยแต่ว่าย้ายในแถวออกดีอยู่นะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน โอ้ยดูดสามช่องไอ้เหี้ยดูดสามช่องออกอีกาผมไม่ออกเลยโอ้ทับอีกไอเวน
สร้างแลนด์มาร์ค
ไอชั่วเล่นกับเดดดีอยู่แล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> ลืมจี้สัตว์โล่ไปเลยเหรอ ลืมไปมันตัวนี้มันไม่มีโล่ในตัวมันต้องมันเพิ่มมันมีกับจี้เว้ย มีกับหมวกอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ห่อ ใจเย็น คุณพี่
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
คุณพี่ใจเย็นก่อนไอ้เหี้ยแม่งจะกัดจะฆ่าผมเลยแม่งกัดเล่นผมแน่ๆ โอ้ใจเย็นพี่พี่เอลลิน
2
ใจเย็นนะพี่ โอ้แปนแม่งก็ติดดีซะเหลือเกิน
สร้างแลนด์มาร์ค
หมวกผมโดนไปหนึ่งแล้วโอ้ย หมวกผมโดนไปหนึ่งแล้วพี่อ๋ออ๋อผมไม่มีโล่ด้วยพี่พี่อย่าทำร้ายผมพี่
สร้างแลนด์มาร์ค
พี่อย่าทำร้ายผม ไอ้สัตว์อย่าทำร้ายกู <laughs> อย่าทำร้ายกูเพื่อน
7
เพื่อนกูไม่มีโล่ เออมึงเห็นใจกูด้วย
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
กูไม่รู้ว่ากูลืมใส่โล่มาเพื่อน แม่งไม่เห็นใจกูเลย ไอ้เหี้ยแล้วเสือกกูก็ออฟทับด้วยนะครับแม่งเอ้ยดูดสามช่องแม่งเสือกทับเลย จบข่าวอ้าวแม่งเอ้ย โดน
ใช้การ์ดป้องกันนะ
อีแมงกะพรุนอีกอ๋อ คุณพระ
ใช้การ์ดป้องกัน
เอ้ย
ไม่นะ
ไม่ป้องกันให้ผมเลยมึงย้ายดิไป ย้ายก็ย้ายไป ย้ายก็ย้าย
สร้างแลนด์มาร์ค
แม่งย้าย
ตาฉันแล้ว
ไปก่อนกูพี่ ไปแล้วโคตรไปเหมือนกันเลยพี่
12
อย่าออกนะดูดสามช่องอ่ะอีกากูไม่ออกแน่ อีกา
สร้างแลนด์มาร์ค
มึงขังมันดิมึงขังมันดิ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
มึงขังมันดิ
ไปแล้ว
ไอหอกไม่ขังว่ะ เบิ้ลสองไป
Double 2
สามช่องหยอกพอแม่งดูสามช่องแม่งทับด้วยไงประเด็น
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
โอเค โอ้ยย้ายในแถวไม่ขังเลยเหรอวะ นะ
ขึ้นรถไฟใต้ดิน
พี่ไม่ขังให้ผมเลยผมต้องไปยืนไลน์นั้นวะอ้าวขังแล้วเว้ยแม่งกูจะขังให้อุ้ย โอ้โห ดูสามช่องมึงก็ออกดีเกินอีสัตว์ <laughs> แม่งเอ้ย
9
อ่ะ
สามารถเลือกอาคารที่จะ
เมิร์ไป
merge ได้
อ่ะ
ขยายสองแท่งสำเร็จ
มานี่มามานี่แหละมา เออ ไอสัตว์ กายมึงไปเปลี่ยนออกเลยนะดูสามช่องมึงนะ
ยอด
เรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ชิบหาย แต่ถ้ามันมีเซตครบใช่ป่ะผมก็จะเล่นอีอันนั้นก็ได้อยู่แล้วก็เล่นตัวอาจจะแบบ หมวกชาโล่ตัวนั้นน่ะหมวกชาโล่ skill ก็จะค่อนข้างครบอยู่นะ แต่จี้ต้องมีครบหน่อย <laughs> แต่จี้กายมันขาดเยอะอยู่ เนี่ยเล่นกับหมวกตัวนี้เว้ยเนี่ยเล่นกับหมวกนี้ใช่ป่ะปั๊บนี่เอามาแทนหมวกนี้ แล้วก็ไอ้ที่นั้นมันจะมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย35 45เนาะ อีหลุมดำอีหลุมดำมาไททันแบบไปเนี่ยมันก็จะครบเลย ได้นะเล่นได้ แจ๋วแค่ไม่มีกันวิก แค่นั้น นะครับ ได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับที่นี้ก็เพิ่มขึ้นมาเหรอก็ บางทีก็ติดดีบางทีก็ไม่ติดนะเห็นเหมือนที่ผมบอกใช่ปะหมวกอะไอ ถ้ามีโล่ธรรมดาเห็นปะมันป้องกันการขังคุกไม่ได้ ผมก็เลยไม่ชอบหมวกพวกนี้เหมือนที่ผมบอกอะผมก็เลยบอกว่าไม่ค่อยชอบหมวกพวกนี้มันป้องกันการขังคุกไม่ได้แล้วจี้แนวนี้มันมีเยอะเว้ยทุกคนอีจี้ขังคุกเนี่ยมันมีรองเท้า ติดปีกโคมีจี้นี้มีหลายจี้นะ ช่วงเนี้ย มันก็เลยผมว่ามันก็ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเนาะถ้าพูดถึงพวกอีเนี่ยสร้างโลเนี่ยพวกเนี้ยพวกเนี้ย เนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยพวก3ตัวเนี้ยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันทะลุได้ไงพอทะลุโดนขังเสร็จมึงโดนสกรรมเลยนะ <laughs> คือแม่งมึงโดนขังเสร็จมึงโดนสกรรมเลยนะลุมดุมยำเลยนะ นะครับก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับใครสนใจอยากจะก่อโค้ดนะครับรับเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ50โค้ด60 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะก่อนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายนะครับ see you.